สวัสดีครับเด็กๆยินดีต้อนรับสู่คาบโฮมรูมนะครับ อ่ะ เด็กๆทางบ้านอาจจะเห็นแล้วนะครับ ว่าหน้าจอที่ผมโชว์สกรีนไปเป็นหน้าจอกลุ่มลงทะเบียนอ่าแก้ไขศูนย์รมสนะครับอ่ะ ซึ่ง ใครที่ตกวิชาอะไรก็ให้สแกนเข้ากลุ่มนั้นนะครับ ในกลุ่มนั้นก็จะมีภาระงานไว้อยู่แล้วนะ ซึ่งผมโพสต์อยู่ใน กลุ่มของนักเรียนม สี่ หลายรอบละหลายรอบละอันนี้ผมก็โพสต์อีกนะเพราะว่ายังมีบางคน ยังถามครูผู้สอนอีกว่า ต้องแก้อะไรแก้ยังไง
ถ้าสมมติว่าเราประวัติ
เดี๋ยว อ่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอ่าอย่างวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมก็ใส่ภาระงานให้ล่วงหน้านะครับเผื่อใครติดเทอมสองก็ แก้เลยนะอ่า มีรายละเอียดครบทุกวิชาที่ผมสอนอยู่นะอ่ะ
หนูส่งของมาชื่อต้องครบเลยนะเทอมเนี้ยหนูยังไม่เคย
อ่ะ โอเคครับแล้วเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ใกล้สอบอ่า midterm กลางภาคแล้วนะครับผมซึ่งเด็กๆสามารถดูตารางสอบได้ที่กลุ่มโน้ตนะ กลุ่มโน้ตก็จะมีทั้งขอบข่ายแล้วก็ตารางสอบนะครับ โดยเราจะเริ่มสอบวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคมกับ พุธที่ สิบสอง มกราคม สอง วัน โดยใช้ระบบ เอส บี Exam เอส บี Exam นะครับผม
ที่แคปจอไม่ได้
แสดงว่านักเรียนก็ต้อง มีอุปกรณ์มือถือเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะครับผม อ่ะ แล้วก็ เนื่องจากมันเหลือเวลาอีกแค่ ไม่กี่วันเองครับไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับผมเด็กๆก็ต้องอ่านหนังสือนะครับเพราะว่า
อ่านอยู่ค่ะช่วงนี้ก็อ่าน
อ่าดีมากครับผม อ่ะ
เป็นต้นเดือนนะครับ เรียนเนี่ย
เออ
สอบไปผ่าน
แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ตั้งใจจะเข้ามหาวิทยาลัยรัฐนะก็คือ
ไฟติ้ง
เขาต้องคิดเกรดตั้งแต่ม สี่ เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง สี่เทอมสามไอ้ สี่เทอมหนึ่งเทอมสองแล้วห้าเทอมหนึ่งเทอมสองแล้วมหกเทอมหนึ่ง
นะสี่สี่สี่เทอมหนึ่งมันได้ต้องสามสี่ขึ้นแล้วอ่ะ
อ่ะ เออ
สี่เทอมสองต้องมี
อ่ะ แล้วก็ บางโครงการอาจจะใช้เกรดม หกเทอมสองด้วยนะสำหรับใครที่พลาดเทอมหนึ่งไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราปั้นเกรดใหม่ได้เราปั้นเกรดใหม่นะก็ตั้งใจ
แต่จริงๆบางบางบางมหาลัยถ้าสมมติว่าเกรดแรกเราไม่ดีแล้วท้ายๆดีอะเขาก็รับเข้าอยู่นะเขาบอกว่าถือเป็นพัฒนาการที่ดี
นะ ถ้ายิ่งสมมติถ้าเกรดเทอมนี้ดีเกรดเทอมที่แล้วเราไม่ดีใช่ไหมมันก็ช่วยอ่าเฉลี่ยกันเทอมนี้นะแล้วก็ในตอนม ห้า ม ห้าเทอมหนึ่งห้าเทอมสองเราทำได้ดีมากขึ้นเกรดมันก็จะดึงขึ้นนะครับผมอ่า ก็จะทำให้ให้เราได้เกรดขึ้น สามจุดห้า ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมอ่ะ ก็ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแจ้งเรื่องแค่เตรียมตัวสอบนะเตรียมตัวสอบกลางภาคนะครับผมแล้วก็อยากให้นักเรียนตั้งใจ อ่าตั้งใจเรียนและอ่านหนังสือสอบนะครับ พยายามตามภาระงานของคุณครู Miss Master ทุกท่านนะครับผมอ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เตรียมตัวเรียนวิชาแรกได้เลยนะครับ อ่าบ๊ายบาย
อยู่ห้องสองตัวเบามากเลย